เจริญพรญาติโยมทุกท่านทั้งหลาย วันนี้ก็จะกล่าวถึงเกี่ยวกับการจัดงานทำบุญวัดครบรอบ 15 ปีนะก่อนหน้านั้นเนี่ยวัดเรานะ่ะยังเป็นสำนักสงฆ์นะยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ก็คือสำนักสงฆ์โอกุโชบีศาสนคุณนะยุคแรกๆแล้วก็ช่วงที่ ท่านมหาอาทิตย์แล้วก็ช่วงมาท่านอาจารย์เมธนะอันนี้ก็ยังเป็นสำนักสงฆ์โอกีโชบีศาสนคุณอยู่นะพอตัวพระอาจารย์เข้ามาอยู่เนี่ย ก็ไปศึกษาหาข้อมูลค้นดูเอกสารอะไรต่างๆทำยังไงเราจะเดินเรื่องให้วัดเรานั้นถูกต้องตามคณะสงฆ์ธรรมยุตในอเมริกาในการที่จะเดินเรื่องทำเอกสารอะไรต่างๆก็ต้องใช้เวลาแต่เมื่อไปศึกษาดูเอกสารเก่าๆอะไรต่างๆ มันไม่สามารถที่จะหามาได้ครบนะก็เลย กราบเรียนหลวงพ่อปรึกษาหลวงพ่อนะก็เลยยกเลิก สำนักสงฆ์โอกิโชบีศาสนคุณแล้วก็ไปจดทะเบียนใหม่เป็น วัดนิเทศศาสนคุณฟลอริดานะจดทะเบียนวันที่13 มกราคม 2011 นั่นนะก็เลยเอาวันนี้เป็นวันก่อตั้งวัดนะทำบุญวัดสำหรับปีนี้ก็ครบรอบ 15 ปีนะทางวัดก็มีการจัดงานทำบุญวัดซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 9 นะมกราคม พุทธศักราช 2565 คริสตศักราชก็ 2022 นะ ก็เนื่องในโอกาสเพื่อมีครูบาอาจารย์เดินทางมามากครูบาอาจารย์เดินทางมาเยอะในฐานะที่เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ ของวัดนิเทศศาสนคุณฟลอริดาก็ดีหรือเป็นตัวแทนของคณะศรัทธาญาติโยมของชาวฟลอริดาก็ดี ก็มีความปีติยินดีใจว่าครูบาอาจารย์ท่าน มาร่วมงานเยอะแยะมากมายหลายท่าน50 รูป 60 รูปนะ ก็เลยถือเอาโอกาสนี้ สุดถอนสีมานะสุดถอดสีมาเพราะว่าทางวัดเรานั้นมีนโยบายมีโครงการที่จะสร้างอุโบสถศาลากราบเรียนปรึกษาทางครูบาอาจารย์หลายรูปหลายท่าน ก็ทั้งว่า หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพกิติมิมลก็ท่านก็เห็นด้วยในการที่จะสวดถอดสวดถอนก่อนท่านก็ว่าดีหมดในเมื่อครูบาอาจารย์มา รวมกันเยอะๆอย่างนี้นะถ้าพระมามากพระมาเยอะการสวดถอดสวดถอนนั่นก็จะเสร็จเร็ว เพราะว่าการสวดถอดสวดถอนนะมันสวดไปทุกตารางฟุตนะโยมนะสวดไปทุกตารางฟุต ทุกตารางฟุตก็คือหัตถบาทนะครับฟุตหนึ่งก็ศอกหนึ่งหัตถบาทหนึ่งก็ศอกหนึ่ง พระก็ต้องยืนเรียงแถวเป็นหน้ากระดาน สมมุติว่าพระยืนเรียงแถวหน้ากระดาน10รูปพระ50รูปก็5แถวค่อยขยับเลื่อนไปแถวที่5ก็หยุดไว้4แถวก็ขยับค่อยขยับสวดจบบทหนึ่งก็ขยับสวดจบบทหนึ่งก็ขยับขยับไปการสวดถอดสวดถอนเพิ่นสวด2บทนะ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานพอสมควร นั่นก็ถือว่า โชคดีถือว่า ในการที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเดินทางมาร่วม ในงานสวดถอดสวดถอน ในการที่จะก่อสร้างอุโบสถศาลาด้วยแล้วก็ ทำบุญครบรอบ15 ปีในการก่อตั้งวัดนิเทศศาสนคุณด้วย แล้วก็มีพิธี มุทิตาจิตเกี่ยวกับพระอาจารย์วิชัยสุภโรนั่นได้ รับแต่งตั้งจากพระเดชพระคุณ พระธรรมวิสุทธาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ท่านมีเมตตามอบ ฐานานุกรมมาพระครูวินัยธรมานั่นก็ถือว่าเป็นการแสดงมุทิตาจิตให้กับหมู่คณะนะการอยู่ร่วมกัน อยู่ด้วยกันนะก็ต้องเกื้อกูลกันค้ำชูกันดูแลกัน เอื้อเฟื้อกันนั่นคือการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะ เพราะมนุษย์นั้นเป็นสัตว์สังคมนั่นนะ เราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องมีเพื่อนนะไม่มีเพื่อนก็ต้องมีพี่มีน้องนั่นก็เกื้อกูลกันนั่นนะ